สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ByLightCH Channel กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Colorblock กันนะครับทุกคน
ซึ่งใน map นี้ก็จะเป็น map ที่เราต้องวิ่งเหยียบสีที่เขากำหนดให้ทันก่อนที่เราจะตกลงไปตายนะคะทุกคน
แล้วในเกมจะเป็นยังไงป่ะ เราไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ใน map Colorblock กันแล้วนะครับทุกคน ซึ่งใน map นี้เราต้องใช้ความว่องไวในการแยกสีกันสักนิดหนึ่งนะครับ
โอ้พี่ไบร์ทแบบนี้สีสันสวยงามมากเลยอ่ะชอบชอบชอบ
สีสันฉูดฉาดมาก
แต่เรายังเข้าไปเล่นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้นะ ต้องรอเขาเล่นให้เสร็จตานี้ก่อนนะครับพี่หญิง โอเค ก่อนอื่นเรามาดู map กันสักนิดนึงนะ ว่ารอบๆนี้มันมีอะไรบ้าง อันนี้อะไรเอ่ยคลิปสปอนบ๊อบ
Okay.
น่ารักดีอ่ะพี่ไบร์ท
อ๋อ เป็นของขายนะครับ
อ๋อเราต้องใช้ Robux ซื้อเหรอ
ใช่แล้วพี่หญิง โอเค เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะ โอ้จะมาน้อย ฟรีด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็มีไดโนเสาร์ด้วย อุ๊ยเจ้าผึ้งอ้วน
เอาพึ่งดีกว่าไหมพี่ไบร์ท
เออ ดีๆ เอาผึ้งดีกว่า ดูอ้วนๆน่ารักดีนะ โอ้ ดูสิทุกคน เรามีผึ้งตามหลังด้วยนะครับเนี่ย
หุยน่ารักอ่ะพี่หญิงชอบตัวนี้ที่สุดเลย
ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นแสงตามข้างหลังนะ
น่าจะใช่นะพี่ไบร์ทมีหลายสีให้เลือกด้วยอ่ะ
เสียตังค์หมดเลย
แล้วตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้ข้างหลังนี่ก็คือเราสามารถไปกดเลือกเป็นตัวนั้นๆได้เลยนะครับพี่หญิง
ถ้าเราชอบตัวไหนก็ไปค้นนิ่งได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วครับพี่หญิง ก็ใน map นี้มีทั้งของที่ให้กดใช้ได้ใน map แบบฟรีๆ แล้วก็จะมีแบบที่ต้องเสีย Robux นะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้มีการเลือกโหมดกันเกิดขึ้นแล้วนะ ซึ่งอันที่จริงใน map นี้ก็จะมีโหมดต่างๆ มากมายเป็น 10 10 โหมดเลยนะทุกคน แต่ว่าในแต่ละตาเนี่ยเกมก็จะสุ่มมาแค่ 3 โหมดให้เราเลือกโหวตกันนะครับ
เราจะเลือกโหมดอะไรดีอ่ะ
Okay.
เขาโหวต triple block กันนะ เราเอาด้วยตามเทรนไปเลย ว้าว ตอนนี้เราลงมาอยู่ในสนามกันแล้วนะครับ
โหยสีเพียบเลยแค่เริ่มก็ตาลายแล้วเนี่ย
อุ้ยสีส้มสีส้มปึ๊บอยู่ใกล้ๆเลยสบายเลย ไม่ต้องเดินไปไกลเลยนะ
เย้ยเฮ้ยคนนั้นเกือบตกแล้วอ่ะ
อุ้ย อีกนิดเดียวเองนะเนี่ย โดดมาทันเฉยเลยอะสีต่อไปครับ สีเขียววิ่งไปเลย
โหแค่กรีนสีเดียวก็มีตั้งหลายเฉดละจะแยกออกไหมเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิ
เย้ย
อุ้ยมีการตกกันเกิดขึ้นครับ เรียบร้อยไปแล้ว2ราย สีน้ำตาลชึบโอ้เกือบไม่ทันซะแล้ว อ้าว แล้วทำไมคนนั้นไม่ร่วงอะ
เออทำไมงั้นน่ะ ไปแล้ว
<laughs> นึกว่าเกมบั๊กซะแล้ว
dark blue พี่ไบร์ทไป
ฮึบน้ำเงินเข้ม สีกรมท่านี่เองนะ
เฮ้ยน้องชุดชมพูเขาหล่นลงไปอีกคนนึงแล้วอ่ะพี่ไบร์ท
ค่อยๆหล่นกันไปทีละคน2คนนะครับชึบสีส้มชัวโอ้โหกว้างขวางกว้างขวางที่กว้างยืนสบายเลยนะ
ใช่ปกติเห็นมีที่ให้ยืนแค่นิดเดียวเองเนาะ
ตอนนี้เวลานับถอยหลังลดเหลือแค่2วินาทีแล้วนะครับทุกคน lime green โอ้โห
เอ้า
อยู่ไกลซะด้วยโอ้ยไปไม่ทันนะครับ
โอ้ยโอ้ย เอาล่วงกันหมดเลยอ่ะ
เรียบร้อยเลยร่วงชั้นแรกไปแล้ว
ไม่รอดแต่เราก็ยังไม่ตายใช่ไหมพี่ไบร์ท
ใช่พี่หญิงยังเหลืออีก2ชั้นนะครับ
อ๋อโอเคยังมีโอกาสให้แก้ตัวเนาะ
ใช่แล้วมาเจนต้า โอ้วิ่งวิ่งวิ่งกระโดดเฮ้ย <laughs> เกือบไปซะแล้ว เหลืออยู่3คนนะชั้นนี้ เรามาวัดความไวของสายตากันดีกว่าน้องๆ
สีชมพูใกล้ๆโฮ้ยเหลือแค่สองคนแล้วเหรอเนี่ยพี่ไบร์ท
ป๊าบสบายสบาย ชัยชนะใกล้เข้ามาแล้ว เฮ้ย สีส้มสีส้ม จะหมดเวลาแล้วจุ๊บ
เอ้ยยาโอ้ยเขาล่วงไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าชั้นที่2เหลือแค่ข้าคนเดียวแล้ว
กรีน
สีเขียวฟึบชิวๆอะครับ
โอเค
อ้าว อะไรอะ
เอ้าทำไมตกอะพี่ไบร์ท
อ๋อ เราไปเหยียบ dark green เมื่อกี้มันขึ้น green ธรรมดานี่ โหแล้วดูผิดสีนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไบร์ทยังไงเราก็ชนะที่หนึ่งอยู่ดี ว้าว ได้ยืน act ตรงกลางเนี่ยนะพี่ไบร์ทแจ่มแมวเลย
โอ้โหสุดยอดเลยอะรอเลยแต่เอาจริงๆสีมันแอบคล้ายกันมากเลยนะครับเนี่ย
ว้าว มีโหมดมาให้เลือกอีกแล้ว
คราวนี้มีโหมด swim mode high heel mode แล้วก็ clown mode นะครับทุกคน
ตอนนี้เราจะเลือกโหมดอะไรดีพี่ไบร์ท
เอา high heel แล้วกันรองเท้าส้นสูงดูซิจะเป็นยังไง
โหมดไม่ซ้ำกับตาแรกที่เราเล่นเลยเนาะ
นั่นสิ map ก็มีโหมดแปลกๆเยอะเลยนะครับเนี่ย
ดูแปลกตาเหมือนกันนะเนี่ยพี่ไบร์ทเราเคยเล่นแต่แบบปกติอะเนาะ
ใช่เฮ้ยเกรวิ่งไปเลยรองเท้าตะเกียบคู่ฮึบกระโดดเลย
เฮ้ยพอใส่ส้นสูงแล้วมันกระโดดได้ด้วยเหรอพี่ไบร์ท
กระโดดได้นะครับว่าแต่พี่หญิงเห็นอะไรเมื่อกี้ไหม ถึงกับพุ่งเหลากันเลยทีเดียวกรีน
จ้า ทีนี้ green สาม green มาอยู่ใกล้ๆกันเลยทีเดียว
เมื่อกี้เราพลาดไปเพราะสีนี้เลยนะครับแต่ว่าคราวนี้ไม่ได้กินพี่หรอกครับฮ่าฮ่านี่พี่หญิงตรงนี้มีปุ่มให้กดเต้นด้วยนะครับลองดูสักหน่อย
โอ้พี่ไบร์ททำอะไรเนี่ย
เป็นท่าหัวเราะนะเนี่ยอันเนี้ยตัวงอเชียปาเรามาเตรียมตัววิ่งกันต่อดีกว่านะครับ
Dark green
โอ้
เอาอยู่ไกลเลย
ดีนะเรารีบออกตัวก่อนอะเฮ้ยอุ้ย
ว้ายร่วงกันเพียบเลย
ร่วงกาวกันเป็นใบไม้แห้งเลยอะไปไปลุยกันต่อ Purple อยู่นี่ใกล้ๆเลยพอถึงแล้วก็เต้นสักหน่อยดีกว่า
โอ้ยพี่ไบร์ทมีพื้นที่แค่นี้ก็ยังจะเต้นอยู่นะซ่าจริงๆเลยเราเนี่ย
อาชืบอาชืบโอ้โหโอ้โห ก็เท่อะไปไปเราไปลุยกันต่อครับ green อีกแล้วโอ้ green นี้หรือเปล่าเอ้าไม่ใช่
เอาไม่ใช่ green นี้อ่ะพี่ไบร์ททำยังไงล่ะ
โอ้ย เรียบร้อยเลยทำอะไรไม่ได้แล้วนะทำใจอย่างเดียว
<laughs> ร่วงเลยอะ
สีก็คล้ายกันเกินเอ้ยเอ้ยน้องจะดันพี่ไปไหนเนี่ยเอ้ยน้องหยุดก่อนโอ้โหอยู่ดีๆก็พาเราบินเฉยเลยนะ
ดูสิตอนนี้มีโหมดอะไรให้เลือกบ้าง
มี Giant Tower แล้วก็บอลลูนนะเอา Giant ดีกว่า
โหเอาโหมดใจแอนเลยเหรอพี่ไบร์ทเฮ้ยแล้วเราจะยืนกันพอเหรอ
ต้องไปดูกันในเกมนะโอ้โห
โอ้โห
ตัวใหญ่เป็นยักษ์สมกับเป็นโหมด Giant เลยนะครับเนี่ยโอ้ dark green อยู่ใกล้เลยนะโหการเดินนี่คือแบบต้วมเตี้ยมมากเลยนะครับทุกคนตอนนี้ไปแล้วศพแรก
เออใช่พี่ไบร์ทเดินช้าจริงๆด้วยอ่ะก็มันตัวใหญ่อะเนาะ
เนาะ แต่ก็ดีนะที่ตัวมันยังยืนซ้อนกันได้ในบล็อกเดียวกันอะไม่งั้นนะเบียดกันตายเลยแล้วถ้าสีมันอยู่ไกลนี่เราจะเดินทันไหมล่ะครับเนี่ย
งั้นเราต้องรีบๆออกตัวนะพี่ไบร์ท
ไปเราออกตัวกันเลยสีฟ้าอยู่นี่นี่เอง
เออแต่ก็ยังดีนะที่ยังพอกระโดดได้อ่ะ
กระโดดได้แต่ก็ช้ามากเลยอะ slow life สุดๆเลยอะครับตอนนี้ทุกคน
ดูแต่ละคนเดินนี่เชื่องช้าไปหมดเลยอ่ะ
อึบอึบอึบเหนื่อยสุดๆเกรเกรอยู่ทางนี้เอ้ยโอ้โห
เอาล่วงไปอีกหนึ่งเหลือสี่คนสุดท้ายแล้วทีเนี้ย
แบบนี้แล้วก็มีสิทธิ์ชนะดิโอเคมา
ไรเลสพี่ไบร์ท
bright red bright red อยู่ไหนอะ
นู่นนู่นตรงนู้น
ไหนไหนไหนโอ้โหเรียบร้อยเลยเดินไม่ทันนะ
เฮ้ย <laughs> แล้วก็เป็นเราที่ล่วงเป็นเพราะว่าเราอยู่ไกลด้วยเนาะพี่ไบร์ท
อยู่ไกลด้วยหาสีไม่เจอด้วยเดินช้าด้วยโอ้โห มาได้เวลาเลือกโหมดแล้วจะโหมดเลยดีนะ
ว้าวครั้งนี้มี Star Mode ด้วย
โอเคจัดไป Star Mode นะจะเป็นยังไงกันล่ะเนี่ย
โอ้ยพี่ไบร์ทโหมดนี้น่ารักอ่ะน้องดาวเต็มเลย
ดาวหลากสีละลานตามากเลยนะแต่ดูๆไปมันก็ลายตามเหมือนกันนะเนี่ย
เออใช่มันมีขอบอลเข้าไปด้วยอ่ะมันก็จะทำให้ลายตาหน่อยๆอะนะ
ไม่หน่อยแล้วล่ะพี่หญิงดูมันยืนยากกว่าเดิมนะ
แค่สี่เหลี่ยมนะเนอะ
เสียวอ่ะมันมีช่องว่างด้วยอ่ะฮึบสีฟ้า
เฮ้ยพี่ไบร์ทระวังด้วยเขาไม่อยู่กับเราหมดเลยอ่ะก็อย่างเดียว
อุ้ยอุ้ยเกือบ ไปแล้วนะน้องหมวกขาวเกือบร่วงลงไปข้างล่างแล้วนะไปออกตัวออกตัวบราวน์ตรงนี้โอ้โหมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ว้าว เผลอไปมองคนอื่นแป๊บเดียวนี่ไม่ได้นะ
เอ้ย
ยังทันอยู่
เกือบไปอีกแล้วน้องหมวกขาว purple อยู่ไหนเนี่ยโอ้ทางนี้ทางนี้กระโดดเลยชึบ
เฮ้ยดาวสีม่วงมีอันเดียวด้วยอะ
เฮ้ยโหย
ร่วงกราวกันเลยทีเดียว
ไปแล้วอีก2ราย เหลืออยู่4คนแล้วนะตอนนี้ไปต่อครับ black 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 เฮ้ย
อุ้ยไปแล้ว
ฟิว
มาไม่ถึงฝั่ง
มาเจนต้าอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยว้าว
ไปแล้ว
โอ้โหชนะไปอย่างสวยงามนะครับทุกคนเรามาเต้นฉลองชัยชนะกันหน่อยดีกว่านะนี่ดูท่านี้โอ้โหท่าเต้นเล่นเปียโนทุกคนสุดยอดเลยอะ เลือกโหมดอีกแล้ว Allo Gravity Allo Gravity เฮ้ยน่าสนใจ
เฮ้ยแต่ว่ามีคนโหวตบอลลูนมากกว่านะพี่ไบร์ท
โหลายาบอลลูนก็บอลลูนไปดูกันเลย
อุ้ยมาแล้วพี่ไบร์ทถือลูกโป่งไปด้วยก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย
หมดบอลลูนนะ
เฮ้ยดูดิแต่ละคนชูแขนถือบอลลูนกันหมดเลย
ดูไปดูมามันก็น่ารักดีนะเนี่ยเฮ้ย
อ้าวพี่ไบร์ท <laughs> มัวแต่ดูบอลลูน <laughs> มัวแต่อุ้ยลูกโป่ง
มัวแต่แบบตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แล้วบอลลูนก็ไม่ได้ช่วยให้ลอยเลยนะแถมยังทำให้เสียสมาธิอีกบ้าจริงเชียว
ไม่เป็นไรพี่ไบร์ทเอาไหมเอาไหม
โอเคจัดไปพี่หญิง
อ้าวคราวนี้มี Tower Mode Segway Mode แล้วก็ก้อนเมฆ
เอา cloud mode แล้วกัน
โอเค
มาแล้วโอ้โหขี่เมฆเลยนะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเราเป็นหงอคงนี่ว่า
อุ้ยพี่ไบร์ท dark green มัวแต่หงอคงอยู่นั่นแหละ
มันไม่มีเสียงไง เกมนี้มันไม่มีเสียงไง
เออ
แล้วเรางงไง
เฮ้ยพี่ไบร์ทดูท่ายืนดิเท่เชียว
นี่มันคือท่าหงอคงขี่พายุทะลุฟ้านะเนี่ยพี่หญิงรู้หรือเปล่า
ชื่ออย่างกับหนังจีนกำลังภายในอ่ะพี่ไบร์ท
Green green นี้กินนี้เพื่อน
มานี่
<laughs> มันสับสนไงหลาย green นะ
ใช่ใช่เหลือกันอยู่แค่นี้แล้วนะ
ชื่อหงอคงมาแล้วครับ red
Red โน่นโน่นโน่นอุ้ยทันอยู่
เหลือกันอยู่3หน่อ
โหยแล้วสีแดงก็มีให้แค่2อันเองอะอย่างโหด
เพร์ลอันนี้
มานี่มานี่มานี่เอาไปแล้ว
<laughs>
bye bye จ้า
น่าจะสับสนนะ
นั่นสิพี่ไบร์ทพี่หญิงว่ามันมีสีที่ใกล้เคียงกันเยอะเลยนะเนี่ย
งงสุดๆวาย
อ้าว ชนะเฉย
โอ้ยขี่เมฆด้วย Winner is ByLightCH Channel นะครับผม
อือหือได้ที่หนึ่งมาครองอีกแล้วพี่ไบร์ท
โอ้โหสุดยอดเลย
คราวนี้เราเอาโหมดอะไรดีอะ
Swim mode เอา swim
โอ้มี ball tower ด้วยเฮ้ยจะเป็นยังไงเป็นลูกกลมๆได้เลยอะเมื่อกี้นี่ไงพี่ไบร์ท
อุ้ยบอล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  โอ้โห โอ้โหอะไรอ่ะ
เฮ้ยแอบยากนะเนี่ย
พิงอยู่ไหน
โอ้ย
เราเดินขึ้นไปสูงๆก่อนจะได้มองง่าย
เฮ้ย
กระจุกรวมตัวกันโอ้โหร่วงไปเพียบโอ้ลูกบอลเยอะไปหมดลายตามากๆเรเฟรอยู่นี่เฮ้ยอันนี้ก็เกินไปนะเล่นยากอะ
ดูดิ อย่างโหดอ่ะ ใช่พี่ไบร์ทและยังแถมเป็นลูกบอลอีกต่างหากอ่ะ
เล่นยากจริงนะเนี่ย
เราต้องมีสติแล้วก็เผลอไม่ได้เลยนะเนี่ยพี่ไบร์ท
ใช่เลยพี่หญิงโอ้สีฟ้าอยู่ใกล้ๆเลยอันนี้มองง่ายคือแบบว่าเราต้องซูมเอาไกลๆไว้ก่อนนะครับเราถึงจะมองง่าย
ใช่พี่ไบร์ทมันทำให้เรามองเห็นในมุมกว้างเนาะจะได้เห็นสีแบบชัด
ใช่แล้วไรเรสอยู่นี่
ๆยังไงพี่ไบร์ทก็ต้องระวังด้วยนะ
โอเคโอเค
นั่นไงร่วงไปหลายคนเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้โหแต่เรายังรอดนะครับ
เยี่ยมเยี่ยม active ไว้
เฮ้ย
นั่นสีฟ้าพี่ไบร์ท
เฮ้ย สบายมาก
นุ่นร่วงละ
วี ล่วงหายไปเลยอ่ะพี่ไบร์ทว่าโหมดนี้มันยากที่สุดแล้วเนี่ยพี่หญิง
ยากมากเลยอ่ะ
light red light red light red light red
นี่ถ้าหล่นแล้วคือตายเลยใช่ไหมเนี่ยพี่ไบร์ท
ใช่
ที่แรกพี่หญิงคิดว่าจะตกลงไปอยู่ชั้นข้างล่างได้นะเนี่ย
ไม่ได้นะโอ้โหตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอ
โอ้ยกระโดดมาอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ี ใช่มันเป็นแบบ
ขั้นบันได
ต่างระดับใช่เป็นขั้นบันไดเดี๋ยวเราไปอยู่ที่สูงๆไว้ก่อนดีกว่านะเฮ้ย red red
เฮ้ยนี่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 
red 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 โอ้โหแพ้ไปนิดเดียวเอง
เฮ้ย นั่นสิพี่ไบร์ทแพ้ไปแค่นิดเดียวเองอะอุตส่าห์เหลือแค่2คนแล้วนะเนี่ย
โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ByLightCH Channel กันด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย